ไอเชี่ยปิดอีกแล้วว่า อ๋อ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 กู โอ้โห มาจนได้ รถกูจะหลุดแล้วออกแอกออกแอกออกแอก
สวัสดีครับ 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 เพื่อนๆชาววินเทจทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ron Mai Loong Channel โอ้ โควิด season สี่รอบนี้หนักหน่วงมากเลยเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับ <coughs> วันพฤหัสอีกแล้ว หลังจากที่ไม่ได้เดินทางมา พักหนึ่งเกิดอาการไม่ไหวแล้วเฮียต้องออกจากบ้านมั้งเหอะ ก็ตีสี่ครึ่งของวันพฤหัส แต่เราไปนะ เราจะไม่ได้คุยกับใคร แล้วเราจะไม่ได้ลงไปกินข้าวที่ไหนอยู่แล้วแหละ เพราะว่า เขาปิดหมด เราก็จะไปแบบ วันเดียวทริป ไม่ใช่ one day trip นะครับ วันเดียวทริป ก็ ปลายทางของเรา เราว่าเราจะไป สระบุรีเขาใหญ่นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะตรงไหน ก็เดี๋ยวเราลองไปดูก่อน เพราะว่ามันใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าเอง วันนี้ติดกล่องมาด้วยเพราะว่ามันหน้าฝน เผื่อฝนตกฝนตกจะได้เก็บของได้ เหมือนเดิมครับ ไปกับคันนี้อีลุงวินเทจนะครับ
ประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับผมเอ่อร้อยสี่สิบกิโล ก็ประมาณสามชั่วโมงอะวอดแวะพักอีก โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยละกันจะได้ไปเช้าที่นู่น แหมถ้าเมื่อคืนฝนตกมันจะเย็นกว่านี้นะเนี่ยทริปนี้ไม่ได้ไปนอนค้างนะครับ เพราะว่า เพราะว่าหลายที่พักเขา เขาไม่เขาเปิดหนึ่งสิงหากันอะหรือหรือไม่ก็ปิดยาวกันเลย เพราะว่า เพราะว่าซีซั่นสี่นี้มามาแรงมากเลยอะ เจ้าของสถานที่เขากลัวแล้วมันก็เคอร์ฟิวด้วย แล้วก็พื้นที่สีแดงอีกนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอ่ะ ผมก็ไฟมันสว่างดีนะ แต่ถ้าให้ดีกว่านี้ถ้าจะขี่กลางคืน มันต้องสักสองก้อนอ่ะ ก้อนเดียวมันมันมันไม่กระจายมันไม่ออกซ้ายหน่อยอ่ะเพราะเราติดฝั่งขวา พอติดฝั่งขวา ไฟมันก็ไปกระจุกอยู่ฝั่งขวาซะส่วนใหญ่นะ แต่มันก็ดีอ่ะตอนนี้ไฟหน้าผมไปแล้วด้วยแหละ ก็อยากจะลองไปดู ตอนเช้าดูว่ามันอากาศดีไหมแล้วก็อยากจะขี่รถขึ้นเขาด้วย มันไม่ไหวแล้ว พวกเรา ถ้าเป็นไม่ติด โรคบ้าดีป่านนี้ คนแม่งออกเที่ยวกัน ลืมลำลืมลำแล้วอากาศอย่างนี้ เขาใหญ่นี่มันขึ้นได้หลายทางนะจะไปทาง วิ่งสายเอเชีย ออกปากช่อง ก็ได้นะแต่ผมว่ารถมันเยอะเส้นนั้น รถใหญ่มันเยอะ ก็ไม่เยอะหรอกก็ไม่เกี่ยวหรอกแต่แบบไปเส้นนี้มันก็ขี่ง่ายดีอะ อีกสิบนาทีหกโมงเช้า ห้าสิบก็ได้ครับ ชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวไฟแดงหน้าเราเลี้ยวซ้ายแล้ว ขึ้นทางบ้านนา Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ กินน้ำมันเฉลี่ยแล้วในพันทิปนะ ต้องบอกในพันทิปนะหกสิบกิโลเมตร ต่อลิตรเลยนะหกสิบกิโลเมตรต่อลิตร เท่ากับ ขี่ร้อยโลแล้วกันจะเติมน้ำมันแค่ห้าสิบบาท วินเทจเรา ไม่ได้วะ รถเราร้อยสิบก็จริงแต่เราเป็น ระบบสงครามโลกครั้งที่สอง คาร์บูเรเตอร์ เดี๋ยวซ้าย ไม่ต้องเข้าตัวเมืองนครนายก ไป อันนั้นไม่ใช่หมอกนะน่าจะควันไก่ปิ้ง ภูเขาอยู่ข้างหน้าแล้วสวัสดีภูเขา อากาศเย็นดีมากเลยโอ้ย หกโมงสี่สิบ เออภูเขาจ๋าเราเจอเราเป็นกันอีกแล้ว เวลาเราจะพักเท้านะครับ เราต้องขยับตัว ตัวเราเนี่ยมาปลายเบาะนิดนึง แล้วก็ค่อย balance วางขาเอา เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ต้อง balance ดีๆนะมันก็วางได้อะ พักขาแต่มันจะทำให้หน้ารถมันไวมากเลยอะ ได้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  หาเกือบเลยแล้วเพลินจัด เจ็ดโมงยังมีหมอกอยู่เลยอ่ะ อุยอุยอยู่เลยอ่ะ อือหือแล้วลานตาแคมปิ้งอันเนี้ยน่าไปพัก อืมเจ้าถิ่นเพียบเลย อืม private private tour วะเนี่ย ปิดครับ ขึ้นไม่ได้ ถึงแล้ว ศูนย์ศึกษาธรรมชาติเจ็ด เจ็ดโคตรโป่งก้อนเกา ปิด ปิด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  ขึ้นไม่ได้ ได้แต่ขี่รถเล่นแน่ๆเลย โคตรเงียบ แวะกินไก่ปิ้ง ตอนนี้ผมมาโผล่เส้นถนนมิตรภาพแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าไปข้างใน ไอ้ไอ้ตรงนั้นมันปิดอ่ะ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติปิดก็เลย วกไววนมา จี พี เอส ก็ไม่มีคลื่น ออกนั้นมาได้ก็มาเช็คแผนที่ใหม่มาโผล่ถนนมิตรภาพ ถ้าจะไปอุทยาน ถ้าจะไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จริงๆเลยอ่ะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ย แล้วไปลำตะคองก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ทางมันขับง่ายกว่า เออจะไปทางไหนดีอ่ะ เพราะว่าขากลับ ถ้าเส้นเนี้ยจากตรงนี้ไปกลับบ้านอ่ะ ต้องมีประมาณสามชั่วโมงครึ่ง แล้วเรา ต้องรีบกลับบ้านด้วยวันนี้ ไปเสียเวลาอยู่ข้างใน โอ้ยถ้าเช้าวิ่งออกมานี้ป่านนี้ถึงแล้ว เอ้ย ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยเหรอวะนี่ เอาก็เอาวะ ตามนั้น ครั้งแรกเว้ย โหให้ตายเหอะ ไม่เคยขี่อย่างนี้เลย โอ้ย เติมอีกแล้วอืม ห้าสิบอ่ะ ลุยกันต่อเลยครับออกจากปั๊มน้ำมันมาลุยกันต่อเลย เสียเวลาไปตรงนู้นต้องนานป่านนี้ถึงไปไหนไหนไหนกันแล้วไปวนออกเส้นนครนายกก็เลยพาอ้อมโอ้ย เทพประธานสเต็กเฮาส์เดี๋ยวเราก็ต้องผ่านโชคชัย โอ้นี่เราผ่านเทพประธานแล้วเหรอเนี่ย ตอนนี้ผมเปลี่ยนแผนแล้วนะครับ ผมว่าไปเขาใหญ่มัน กลัวมันจะไกลเกินแล้วมัน มันจะกลับไม่ทัน แล้วมันปิดด้วยแหละที่สำคัญเข้าไม่ได้ อันนี้ผมเปลี่ยนแผนไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ชนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ตรงนี้ไปก็ประมาณสี่สิบกว่านาทีได้ครับ แล้วก็ จะไปไอ้ตรงที่มันเป็น ตรงโค้งๆรถไฟอะครับรถไฟลอยน้ำอะไรนั่นน่ะเออตรงนั้นน่ะสวยดีที่เขาไป ถ่ายรูปตั้งแคมป์กันน่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนี้แล้วกัน ทางมันก็วิ่งง่ายด้วยแล้วเขาใหญ่เดี๋ยวรอ งวดหน้าที่มันแบบไปกางเต็นท์ดีกว่าวะ ทางก็มีขึ้นเขา เล็กน้อยปะปลายนะ พอกรุบกริบ โอ้ยขึ้นไม่ไหวเอ้ย เออ เออ เกียร์สี่ เมื่อกี้เมื่อกี้ผ่านป้ายเตือนทางขึ้นเขาลงลาดชัน สามกิโลเลยเหรอวะ เตอร์ก็ต้องปล่อยเตอร์ ถึงแล้วครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ปิด อ๋อหน้าตาเป็นงี้เหรอ ข้างหน้าผมตอนนี้คือสันเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งทางประตูเข้าเมื่อกี้มันปิดโอ้ยเออ ไอเชี่ยปิดอีกแล้วว่า อ๋อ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 กู ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรครับ ไอ้เหี้ย ไอ้สวยอ่ะ โอ้ โหโคตรสวยเลย อืม อืม ออกจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตรงข้างบนเขื่อนที่เมื่อกี้ที่แม่งโคตรสวยเลยโคตรเงียบเงียบมากเลย ก็จะไปที่ รถไฟนะครับ พากูเข้าป่าอีกแล้วอ่ะไป มีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้เออ ระบมล่มไปแล้ว อีกสิบนาทีครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยขนาดไหน อ๋อนู่นไง อ๋อต้องลงงี้เลยเหรอ เออ
Ron Mai Loong ภูมิใจเสนอฟรึง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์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  นี่แหละธรรมชาติโลกมนุษย์ น้ำมงน้ำมันเอามาใส่หกมด ขอบคุณ อีลุงวินเทจนะครับวันนี้ ก็ก่อนจะกลับก่อนที่เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพ เดี๋ยวเราจะไปแวะที่เขื่อนเขื่อนเมื่อกี้ทีหนึ่งที่รถล้มครับ มันสวยดีเดี๋ยวว่าจะไปหามุมถ่ายรูปอีกนิดหนึ่ง นะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม ลุงวินเทจอีลุงวินเทจคันนี้นะครับพามา ไปถึงนครนายกว่าจะขึ้นเขาใหญ่แล้วก็ ไปไปมาไม่ได้ขึ้นอีก เพราะว่ามันปิดก็เลยหาจุดที่จะมาถึงวันนี้ได้ในที่สุดเราก็พามาถึงตรงนี้ได้แล้ว นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมคนที่เข้ามาใหม่นะครับกดติดตาม subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้อีลุงวินเทจ รถจีนคันเก่าๆเนี่ยนะครับว่าเดี๋ยวงวดหน้ามันจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนอีก นะครับผม ยังไงวันนี้ก็ก่อนจบ ก็เดี๋ยวผมจะไปแวะที่เขื่อนตรงไหนนิดหนึ่งนะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ